ปวดหัวเหมือนกันนะ
เดี๋ยวพยาบาลกู้ชีพ
เดือด
พยาบาลไปต่อ ยังไม่ได้อ่านวันพีซเลยเนี่ยตอนใหม่
ผมไม่อ่านผมอ่านหมดแล้ว นิวคาเยน คันนี้ปะวะเนี่ยที่กูเห็น มีใครอยากสนใจซื้อรถกันไหมครับ
ยี่ห้ออะไร
รถอะไรครับ
ฮอส
โอ้โห
โอ้โห
เอาปัญญาที่ไหนไปซื้อ
พอเถอะ ไม่ต้องพอแล้วพอเถอะ
พอสมีโซ่ไหม
โซ่เหรอวะ
โซ่ไอ้โซ่ตรงที่ปั่นอะเออโซ่ตรงที่ปั่น
เอาไว้ปั่นนะ
พวกคุณก็ ทำให้จิตใจเกินไป
โอ้ยเจรูซาเล็ม
โอ้ยเฮียมันอยู่นะสามศูนย์นะกูจะเชื่อไอ้เหี้ย พักได้เฮียกาบอลพักก่อนเลย พักยันฤดูกาลหน้าเฮีย ไม่ไหว
แมปแรกก็น่าจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกมั้ง
เมื่อกี้มันเฮียเกิน
เอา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 
อ่าเซนเชนซอเชนซอ
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงโดดเป็นเจ็ตแมนเลยสัตว์
เดี๋ยวผมกำลังไปเอา
เจ็ตโตเจ็ตโตเจ็ตโตมัน
เฮ้ยวันนี้เอา success แล้วเอาผ่านแล้ว success แล้ว
ใช่
แต่บอลลง ลง Extreme ให้ครบทุกด่านเลยนะ คลิปคลิปที่ลงอะ
มันไม่มีด่านโตเกียวอะเดย
อ๋อ เออลงไปแล้วเลย
เอาใหม่
ไปลงใหม่ก็ได้
ลงไปดิ
เฮ้ยขวานั่นรีบเลย ขวาเลย
กูฟัง
<laughs> ตก
นะมึงอะ
มันตกรถอยู่คนหนึ่งอะ
กูกูฟังกูฟังไอ้เอิร์ธเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังแล้วกูไอ้เหี้ยก็น่าจะเหมือนกับด่านเมื่อกี้แหละสถานการณ์ที่ชลาผ่านมา
ไอ้ด่านเมื่อกี้ด่านโตเกียวง่ายกว่าตรงที่มันมันออกแบบออกเป็นหลักเป็นแหล่งไง
นี่มีเรื่อยนะ
ผมเอากันนั้นอะ
เรากดสวิตช์กันให้สัญญาณด้วย
คือเมื่อกี้มันมันออกไม่จบไง มันวิ่งไม่จบเลยอะ
เพราะว่าเรามีเท่าไหร่นะมีสิบ episode ใช่ไหมก็เอาไม่ให้ครบเลยนะ
สิบสี่อะเด เราผ่านไปแล้วสี่สี่เป็น
สี่
พร้อมยัง
ห้าแล้วเหลือเก้าเหลือเก้าทีกดเลยครับ
กดนะ
กดนะกดนะ
เพราะเดี๋ยว
เหลือเก้าตา
เดี๋ยวเออเดือนสอง Helldiver มาเราก็ต้องจัดอีกแม่งมี Extreme เหมือนกันเลย
เราจะฟาร์มกันแล้วเหรอ
ใช่
เหนื่อยนะ
แล้ว Helldiver ไม่ใช่ซอมบี้ด้วยแม่งเป็นแมลงตัวบุกเอฟเลย
ไปเฮดไดเวอร์เกมนี้ก็ไม่ได้จับแล้วแหละ
อันนี้ก็น่าจะจบทันพอดีอยู่อีกต้องสองเดือนนะ
เกมฟรีไม่คิดเยอะหรอก
ไม่
เกมฟรีก็บ้าซื้อพัดมา
ไม่ไม่ ไม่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 พูดถึง
เอาพัดมันต้องซื้ออยู่แล้วเพื่อเล่นด้วยกันไง
ไม่พูดถึงเดือนธันวานี่เหรอเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยใช่ไหม
อะไรอะเดเดเห รอเดเด before
The day before มันก็ไม่มาหรอกถ้ามามันมันเป็นน่าจะเป็นเกมฟรีอ่ะดูทรง
มันมาแต่มันไม่ลง PlayStation นะดิมันลง พี ซี
โอ้ยไม่ลงอะไร
ทำไมตรงนั้นควันขโมงแล้ววะ
ไม่มาผม
โอ้ยบูบูบู
มีคีเมนฟรีมันเต็ม
อ๋อลม
บูบู
เลย
ควัน
บูบูไม่มีใครฟังกูกูไปละ
กดไว้ก่อน กดไปก่อน
เขานี่ไงคุณชาญตีอยู่นะ ตัวแอนมาแล้วนะ หลังมา
ยิงให้หน่อยกระสุนหมด
โอ้ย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 
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด ผมต้องลงวะ
เฮ้ยใครยิงกูวะ อ๋อซอมบี้ใช่
Screamer อยู่ไหนอะ
เห็นแต่บู เออขึ้นมานะ
มันมี Screamer อยู่ น้องอยู่ไหนวะสัตว์
ได้ยินเสียงแต่หาไม่เจอ
นู่นเนี่ยเจอแล้ว ยิงทีปืนไม่ไหว นี่ผมต้องไปเอาผมเอา เอ็ม พี ห้า มาได้นี่วะไม่ต้องใช้อูซี่แล้วเนี่ย
ระเบิดเออ โอเค เจ็บมันลึกมันมันเจ็บลึกมันบาดแผลรักมันบันทอน
คนมีความรักกับเขาด้วยเหรอ
ความรักไม่แน่นอน
ไม่มีคำหยาบมันเจ็บที่ผาย
โอ้
<laughs>
แล้ว
มากินโก
แล้วไม่อยากนึกภาพเลยตอน Extreme ด่านโรมอะแม่งผมว่า ไม่ผ่านกันบ้างอะ
เอ้ยพี่บอยขอเก็บกระสุนก่อน
ด่านลม เราแค่เอาเราเราเราแค่สี่ด่านแรกพอคุณ
เอาไม่เอา Extreme ทุกด่านเลยเหรอ
สี่ สี่ด่านแรกก็ได้ปืนแล้ว อันอื่นเราค่อยว่ากันเอาสี่ด่านแรกอันนี้สี่
มันก็ต้องเก็บ Extreme หมดอยู่ดีอะ
ไป
ชิบหาย
เพื่อความ
เข้าบ้าน
ลืม
บันเทิง
ลืมเก็บกระสุน
ไปเลยไปเลยเจอในบ้าน
เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าเก็บกระสุนก่อนไม่มีใครฟังผมอ่ะ
<laughs> กระสุนหมด
ไปเลยไปเลย
สบายละ
เรื่อยเรื่อยแล้วเฮียเรื่อยเต็มโอ้โห้
โอ
เรื่อยเต็มไปหมดเลย โอ้โหไอ้เฮียไอ้คิดเมนกู เปิดได้ปะตรงเนี้ย เปิดไม่ได้ด้วยไอ้เฮีย
เฮ้ยเขาให้ไอ้ข้างหลังข้างหลัง ปืนกูมันเบาเลย
ก็แตดวิวกัน ไม่มี ไม่มี
โหปืน กูเลยจะเกลื่อน
เอา
เอ่อ
เอาไหมผมงั้นผมกดนะ
อ๋อ กำลังบอกว่าถ้าไม่เอากูจะเอา
ไม่ผมได้เพิ่มเลือดตัวเองด้วยไง
<laughs> ผมจะแจก stim ไงแจกแจกเสร็จแล้วผมก็จะเก็บ
แจก stim เหรอ
อืม
สติมสตรีมสตรีมสลิม คุณเป็นหมอเหรอ
ใช่
โอเค
ผมหมอ
ไอ้เอานี่ สี่สิบบาท
ไม่มีซีโฟตรงนั้นก่อนผมอยู่แล้ว
สบายแล้วเธอเล่นนี่เหี้ย ผมว่าป้อมปืนเนี่ยตัวมาไปข้างบนนะ
ระวัง ระวัง
อุ้ยเหี้ยเราพี่โอ้โหเนี่ย
ระวังระวัง
ขอป้อมปืนไปข้างบนนะ คุณชอบกันข้างบนกันใช่ไหม
ระวังระวังมันไล่มันไล่ใช่ใช่ผมกันตรงระเบียง
อ่าผมวางระเบียงให้ถ้ามันวางได้อะ วางได้วางได้
ตรงนี้มีอเซานะ
เข้ากันมาหมดแล้วใช่ไหมนี่ทำบริเกต
แล้วก็อันนี้ไฟฟ้าไฟฟ้า
อ่าอ่าผมเอาไฟฟ้าไว้ตรงผม ผมกันฝั่งซ้าย
มันจะได้ยินเสียง lurker แถวนี้วะ
ต้องรีบวางอะนะ ต้องรีบวางอะนะแปดวินะแปดวิแปดวิแปดวิ
เอ้ยหน่าเฮีย lurker ขวยเอ้ยแล้วปืนอืม
ข้างบนเหรอ อืม
ป้อมปืนแม่งอยู่ตรงเนี้ยแม่งไม่หันมาเหลียวแลกูสักนิด
อ่าผมกดฮะ Screamer ฝั่งนู้นเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
บูบู
โอ้โหแล้วมึงว่า
เอา บูสองตัวกูเลยจะเกลื่อน
โอ้โหไอ้ที่นี่อึดจังวะ
แม่ง แม่งอำมหิตเกิน
อย่ายิง
เฮ้ยกินโกกินโก
ไปไปผมไม่กันละ
ยี่สิบวิกินโกเออโอเค
Kill the Screamer สัตว์
นู่นมันอยู่ห้องนู้นต้องลงไปคุณชาน
ผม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 ไป
ไอ้ที่มันมาทางไหนวะ มาหน้าบ้านเลยมาหน้าบ้านเลย
โอ้ยวิ่ง
หน้าต่างแตกหน้าต่างแตก ฝั่งซ้ายไม่มีใครกัน
ไปยิงทำไมไปยิงอยู่นั้นวะ
ก็ไม่กล้าไม่กล้ายิงเลยเนี่ย
ฝั่งซ้ายไม่มีใครกันฝั่งซ้ายไม่มีใครกันฝั่งซ้ายไม่มีใครกัน
ซ้ายเหรอ
เอา
ช่วยผมปิด barricade กัน
โอเคครับ โอ้โหที่มาเต็มเลยเนี่ย
จันขึ้นมา
ประตูปิดหมดแล้ว
รื้อเลยรื้อเลยรื้อแล้วปิด ไม่งั้นผมยิงไม่ได้ข้างล่างอ่ะ มันจะโดน มันจะโดนหัว
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนไหน
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายผมโดนฝั่งซ้าย
ใครยิงวะ เอ้ย
เห็นไหมล่ะผมบอกแล้ว
ไม่ใช่ ซอมบี้ไม่มีก็
ปิดหน้าต่างกันปิดหน้าต่างกัน
โอ้ยเหี้ย
จัดบูสองตัว ขึ้นข้างบนดีกว่า
ฟันมันก่อนฟันมันก่อน โอเคผมได้สองตัวเลยผมได้ตัวเดียวเองไอ้เหี้ยเอ้ยคิดมันอันเดียวเอง
ใช่เหรอให้ค่าบูทีเดียวสองตัวพร้อมกันเนี่ยนะ
ไม่ได้ได้อันเดียว ผมเป็นผมเป็น perk ผมไงค่า special ได้ตัวหนึ่ง
โอ้ยมัน
จะได้ของ
อ๋อ
บุกเข้ามาอีกแล้ว แม่งมันพังแน่เลย
ฝากกันข้างบนตอนหน่อย
นึกว่า achievement ให้ค่าทีเดียวสองตัวนี่อย่างนี้อะไรนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ปิดประตูปิดหน้าต่างปิดหน้าต่าง
ค่าผมได้ ค่าผมได้ของ ข้างบนไหวไหม
อ๋อมันพังแน่เพราะมันมากันเยอะมาก
สบาย
ผมกำลังขึ้นไปข้างบนอยู่ เลือดแม่งไม่มีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ข้างล่างมันพังเลยแล้วซอมบี้ไม่มาถุงเลยเนี่ย
รั้วไฟฟ้าฝั่งนี้มันแตกไปแล้วอะ
ทำไมมา defense นานยังวะเออสัตว์
Defend the house defend เสร็จ
ทัก
แม่ง
อย่าทักอย่าทักอย่าทัก
แล้วต้องขึ้นไปลงข้างบน
<laughs> ไปลงล่าง หาพยาบาลให้ผมด้วย
ในโรงพยาบาลน่าจะมี
<laughs> กว่าจะไปถึงตายก่อนแน่เลยกู ขอ equipment หน่อยสักอันนึง
มันอยู่ไหนกันอะ อยู่ไหนกันอะ
มีคิเมนแล้วนี่ตรงนี้เฟสตรงนี้ยังมี
หลงเหี้ยอะไร
นี่ตรงเนี้ยนี่เป็นไง
เอ้ย อย่างน้อยก็
เอ้า มีสองคนไปไหนอะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปขวาก่อนไปซ้ายก่อนไปซ้ายก่อน
มอนอะไรวะ เสียงเหมือนมอนออก
บอลมัน มีคิมเมนอีคิมเมนอีกอันนึง เอาอีคิมเมนนะ
โอ้โหเยอะ
Screamer มันมี Screamer ร้องอยู่
ฝั่งขวาผมว่าฝั่งขวา
หาไม่เจอ
โบโบโบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลัง ฮ่า
โอ้ยมันลงมา ไอ้สัตว์เนี่ย
โอ้โหโดนขยกข้างบน ข้างบน
โอ้โห
สู้ๆนะทุกคน
อืมอืม
เอาใครเอาขวานลงตีน
อ่าตรงนั้นนะคุณชัน
โอ้โหมันสกีฝั่งนู้นนะเดเฮีย
โอ้โหเหี้ย
โอ้โหติดเชื้ออ๋อ
เขียว
แงก
เรียบร้อย
เฮียเราต้อง
ระวังเขียว
แม่งสวยตรงที่ว่ามันมันมันสกรีนฝั่งฝั่งฝั่งตรงข้ามมาเราอ่ะ มันไม่สกรีนฝั่งที่เราไปอ่ะ
ชุบก่อนชุบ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 เฮ้ย บูมาบูมา
ยิงบู เนี่ยมันมาไม่หยุดเลย
หลัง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 เขียวเขียวเขียวระวังเขียว เฮ้ย Lurker Lurker เอา เอาคนหายอ๋อโอเคไอ้เหี้ยโดนระเบิดตายว่า
อีคิเมนต์อีคิเมนต์อีคิเมนต์อ่ะอีคิเมนต์
ปั๊ม equipment น่ะด้านขวา
อีคิเมนต์
เอา
ทั้งเลือด
ไหนวะ
Lurker ข้างหลัง
เออเกอร์ข้างหลัง
โอ้โห
อืม
สัตว์
equipment ก็ไม่เก็บอะไร
คือมันไม่เจอ
Lurker ก็ไม่ เหี้ย
สถานการณ์ที่กูโดนอะไอ้เหี้ยโอโลกไอ้สัตว์หน้าจอกูแดงไอ้สัตว์เหี้ยชอบโดนอย่างนี้ตลอด
โลกที่หายเลย โอ้ยดูในไลฟ์เลย
อะไรนะ อะไรนะ
ไอ้คนโลกเลย
คุณบอลนะไอ้คุณบอลไอ้คุณชายข้างหน้าน่ะตรงดำๆข้างขวาที่ตีนที่ตีนที่กินเมื่อกี้ที่ตีนเมื่อกี้นั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยได้ชอบเจอตอนหน้าจอกูแดงๆ
ใช่ไหม
เออและถูกแล้วถูกแล้ว
ทุกที
รอก่อนรอก่อนห้าสิบวิรอก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอ้ยไอเมื่อกี้ equipment ยังไม่ได้เก็บใช่ไหม
เก็บไปแล้วคุณชายเก็บไปแล้ว
เอาเก็บไปแล้วโอเคโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาเพิ่มเอา
คุณ คุณชายเอาของกันไปด้วย
อ่าที่เติมที่เติมกระสุน
มีรั้วมีลวดแล้ว
เอาเมื่อกี้ไม่มีใครเข้าวางของกันกันเลยเหรอ
ให้ผมเก็บปืนกลไว้อยู่เยี่ยมอนมาเต็มเลยว่ะคุณจานไหวไหมเนี่ย
โอ้เรื่อยก็มีอะไรก็มี เรื่อยก็มี
โอ้ยได้อยู่ หลังมาหลังมา
สิบวิ
ฟันฟันฟันโอ้ย เกือบโดนตี โอ้โหเกิดบ้านฮัลโหล กูเลยจะเชื่อ
คุณต้องออกขวาออกขวาไปตีตี screamer
ฮะมีเหรอ
มัน screamer อยู่ฝั่งขวาไงที่มัน scream เมื่อกี้ไง
ไม่ที่มันเยอะจังว่า screamer
มัน scream ฝั่งนู้นน่ะฝั่งโรงพยาบาลใหญ่อ่ะ
ผมฆ่าผมฆ่ามันไปแล้ว
ฆ่าเหรอ
ฆ่าไปนานแล้ว
โอเค งั้นมันก็สมทบกันไป
ลงไปเฮ้ยเหลือยี่สิบวิเราไปพร้อมกันดีกว่ามั้งเอา
โดนแล้ว
อ่ะคุณชาน
ไปเจอกันตรงทางข้างล่างทางเชื่อมล่างอ่ะ
ในบ้านผมมันเป็นหนามอ่ะ บ้านผมมีรั้ว
คุณชานออก
เจอตรง
หนามอยู่
มาไป
เจอกันหนองน้ำเจอกันหนองน้ำ
ไปเลย เราต้องไปฝั่งนู้นอีกอีกอันใช่ไหม
ใช่ใช่ในบ้านถ้าโชคดีก็อยู่ข้างล่าง
พิซซ่าอีกอันหนึ่ง
ถ้าไม่โชคร้ายก็ไม่เจอ มายังอยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่ตรงหน้า ตึกอะหน้าตึกอะ
อ๋อโอเคโอเคผมขึ้นไป
เราหาด้วยกันไหม
กระเป๋าสีดำ กล่องสีดำดำอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้
เฮ้ย เน็ตพิษ
เอาเลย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 
ฮิวก่อนเลยแล้วกัน
มา
เออ
ไม่สน
ปืนอะไรนะ
รอก่อนรอก่อนขออีกห้าวิอีกห้าวิ
แล้วหน้าอิต้าพรม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเฮียโนช็อตโนกันกันเน็ต ไปไปไป
โอ้โหไอ้เหี้ยบ้านไอ้เซ็ตแค่
คุณยอมตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวก็ต้องกลับไปที่บ้านเหมือนเดิม
โอเคโอเค
เอ่อ
เจอปะกล่องดำดำ
กูเตรียมซ่อมก่อนเลย
มันจะเป็นกล่องพิซซ่ากล่องดำๆกล่องพิซซ่า
ไปปืนไฟ
นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว
อ่ะคุณชาญ คุณชาญเอาไปสับไปเลยสับไปเลยน่ะ สับไปเลย
เลื่อยเหรอ
หึ
สับเรื่อยไปเลย
อ๋อเอาเอาเติมแบตมันนะนะเอ้ยเติมน้ำมันมันนะนะ
มาไปกลับ
ไม่ต้องย่อแล้ววิ่ง
มายังอ่ะ
มาแล้วเนี่ยยิง
โอ้โห
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
แม่งเอ้ย ไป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 
มามาตัวหนึ่งขวามือ Lurker นะได้ได้ยินมันบอก Lurker
อุ้ยเหี้ย
เอา
มันบุกมาแล้วบุกมาแล้วบุก
Screamer อยู่ไหนอะ
ขึ้นละไม่ตะคง screamer ละเจอไอ้กินโกแล้วผมอะ
เฮ้ยเฮียเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าห้องเข้าห้อง
ขึ้นชั้นสองยัง ก็ไม่มีใครมา
เร็ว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 
อะไรเข้ามา ปึ้ง
โอ้ย
ชีวิต
มาดิสัตว์มาดิ
ไป
โอ้เนี่ยอย่างชีวิตเลยสัส
ตรงนี้ต้องรีบเคลียร์ตรงคำว่า eliminate นะ เก็ตปะ ถ้า eliminate ไม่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 เคลียร์มันจะ มันจะไม่นี่
อืม จะฮอเหรอ
ขอแล้วกัน
อ๋อ
ไม่ไม่มันจะเขียนว่า eliminate ตรงจุดไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จุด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 นี้ผมจำได้จุดนี้จุดนี้
เดี๋ยวผมกันหลังให้
โอ้โห โดนแย่งทุกอยู่
ไอ้เหี้ยกันอื้อหือเขียวเขียวหันมาที่
ผมบอลลงมาลงมาข้างหลังผมติดผมไม่กล้ายิง
ไอ้เหี้ยเขียวแม่งเหี้ยจัดเลยสัตว์
ยิงยิงยิง ยิงจนกว่าประตูจะเปิด
กันกัน กันกูด้วยกันกูด้วย
บูหลังบูหลัง
อ่าอ่าอ่า
ดูดูให้กูด้วย
เฮียสองตัวสองตัวสองตัว ช็อตที่ช็อตที่ อ่ะกินโกไปนะกินโกไปนะ
ไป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 
อ่ะตรงนี้ตรงนี้เสร็จแล้วไปตรงนี้เสร็จแล้วไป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  ไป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 
ย้าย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 
โหมันตามใครวะ
น่าจะตามผมมั้ง
อ่าต่อไปต่อไปจุดตรงนู้นนะจุดตรงนู้นต่อไปจุดตรงนู้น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  เข้าไปก่อนเข้ามาเข้ามาเข้ามาได้ปิดประตูเข้ามาเข้ามา
กินโกล้ม
อ๋อไปไปไปฆ่ามัน ไหนวะ
ไอ้สัตว์ ระเบิดระเบิดระเบิดอืม
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
อ่า
อย่ายิงระเบิด <laughs> รีบไปเลยรีบไปเลย
เยอะมากไอ้เหี้ย
สเปรย์ไม่พี่
ที่ว่าใครใส่บาริเคดตรงนี้วะ
ใครมันหน้าด้านปิดบาริเคดวะ
ฉันเนี่ยแหละ
<laughs> ฉันก็ไม่กล้ายิงอะเด้
ปล่อยมาออกมาใครอะ ปิดแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห ตั้งนานไว้
เลือดผมจะหมดอ่ะ
เฮ้ยดี
ออก
defend ฮอก่อน defend ฮอสิบวิสิบวิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
defend ฮอก่อน
ยิงไม่ถึง โหยเฮ้ย
กันอยู่ทางไหนทางไหน
กันหอก่อน
ก็กำลังรออยู่ก็เป็นคนรออยู่
<laughs> เออ โอเค ไม่ไม่เขาดาวแล้วไม่มีเขาดาวแล้ว
ต้องยิงจุดนั้นอ่ะ ต้องยิงจุดนั้นก่อนอ่ะ
โอ้โหตัวเขียวอยู่หลังกูไอ้สัส
กันฮอกันฮอ กันฮอกันฮอ
ใครล้มอ่ะ
กูล้มมีตัวเขียว
ไม่นัดล้มไม่นัดล้ม โอเคไม่กันละ
คุณชาญอยู่ป่ะ คุณชาญ
ตื่นแล้วตื่นตื่นแล้วตื่นแล้ว
<laughs>
ไม่ต้องยิงข้างหน้าเนี่ย
อีฮะ
ยิงยิงข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยข้างที่พื้นอ่ะ ไอ้นั่นข้างหลังข้างหลังนั่นน่ะ
อะไรอะไรอะไร
มันต้องยิงข้างหลัง
มันไม่มีบอกมันต้อง
โอ้
มันไม่บอก
ไอเออ
เออไม่ต้องยิงข้างหลังเมื่อกี้มันถึงมันจะตามมางั้นมันจะไม่วิ่งมา
ไอ้เหี้ยบูไอ้สัตว์กูถามจริง มาดิสัตว์ ไอ้เหี้ย ไปแล้วโว้ย กินโกไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่ตรงนู้นอะ
อิงโกตายแล้ว
โอเค
นี่เอาฟ้าช็อตกันอยู่นะ
ขอ equipment เอ้ย นั่นใครอะ โอเคเดี๋ยวแจกสตรีมมัน
ไม่ต้องแจกผม มาแล้วข้างหลังมาแล้วข้างหลังมาแล้ว
มาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ตะเบิร์ดตัวไหนเนี่ย
ผมตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงที่มีไฟ
โอเค โอ้ย
กระสุนปืนกระสุนปืน
ไอ้ยี่อยู่ข้างหลังกูไอ้สัส
อย่าให้มันขึ้นมาเยอะอย่าให้มันขึ้นมาเยอะ ทำไมมันหลุดมาวะ อ๋อ
นิดนึงนิดนึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันใหม่ทุกรอบยังไงก็ไม่แพ้ผมว่า
โอเคอย่ายิงผมนะ คุณชาญตัวไหน
ตัวสีน้ำเงินอ่ะ
อ๋อตบผมตบผมมา
โอเค ชุบไหมชุบชุบชุบมาชุบมาชุบชุบ
ไอ้ของทุบ
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยแต่มันไม่ขึ้นไอ้เหี้ยทุบแต่มันไม่ขึ้นไอ้สัส
โอ้
อะไรชุบไม่ขึ้น <laughs> อะไรเว้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าชุบเพื่อนขึ้นแต่ว่าของกูไม่ได้ กูพูดถึงของกูอะความกูไม่ขึ้น
เต็ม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 แล้วเต็มแล้วขึ้นเข้าเข้าเข้าเหลี่ยมเข้าเหลี่ยม เข้าเหลี่ยม
งง
เอา
เข้า เข้าเหลี่ยมเข้าเหลี่ยม
เข้ามา
เข้าเหลี่ยมเข้าเหลี่ยม
โคตรมั่วเลย
ไอ้ที่แม่งไอ้เหี้ยชุบชุบระเบิด
แบบแผนไม่มีเลย
เมื่อกี้ชุบระเบิดได้แต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ควันไม่ได้ระเบิดควัน
แล้วขวัญแขวนมึงเต็มหรือเปล่า
ไม่เต็มศูนย์อยู่แต่ที่เล่นหนึ่งมาหนึ่งกระป๋องแม่งเสียไม่ได้
ไม่ใช่ ตอนนั้นไม่ได้ชุบผมยิงไอ้นี่ไปก่อนไงผมยิงชุบไปก่อน
อ๋อ ผมว่าผมกดสี่เหลี่ยมอยู่
พยายามแจกสตรีมเต็มที่เลยกูแต่จำตัวไม่ได้ว่าใครเป็นใครวะ
ไปไปไปต่อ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 
โอ้พอแล้วมั้งไอ้ที่สองเนี่ย
ไหน ไหนบอกว่าไอ้นี่ ปิดทีม
ติดอะไร ไป